นี่ สามตัวแล้ว ขอ เออ ขอ เย้ ได้ first blood ไม่ใช่โดน first <laughs> นะครับ อย่าลืมนะ ได้ first blood นะครับ ได้ first blood นะ ไม่ใช่โดน first นะ ผมจะเอา first blood ผมจะเอา first blood ผมจะเอา first blood นะ ผมจะเอา first blood ผมสั่งเลยให้ห้ามทุกคนนะครับฆ่าตัวแรกนะครับ ผมขอฆ่าก่อนแล้วผมค่อยฆ่านะครับ เพราะผมจะเอา quest <laughs> ผมอยากทำ quest รอพี่ยำตาย ใช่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 นี่สกัดพูดเองเลยนะ รอผมตายแล้วค่อยฆ่านะทุกคน อืม ขอบคุณมาก carry
Is clear.
โอ้ย ไอ้นี่มันก็
Hello.
กิลเดอร์ กิลเดอร์ กวนมากเลย กิลเดอร์อะอีกนิดเดียว อ้าว แล้วใคร first ไปเนี่ย เดี๋ยว ใคร first มีหน้าเหรอ โอ้ผมผมบอกแล้ว ผมขอ first ก่อน เขาอย่างมั่นใจ มา quest ต่อไปห้าศูนย์นะครับ นี่ อันหนึ่งตัวละ สกัดไม่ไหว สกัดไม่ไหว
Tread softly.
กำลังไป รอกันไหมนะ
Extinguish the sun.
เฮ้ย ไม่มีอันตินี่หว่าลืม รอดไหม ไม่รอด
Enemy double kill.
ได้สองตัวแล้ว ได้สองตัวแล้ว โอ้ยอีกนิดเดียว
An enemy has been
เฮ้ยตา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 ย
Extinguish the self.
สามตัวแล้วเล่นแบบระมัดระวัง สามตัวแล้วสามตัวแล้ว ผมยังไม่มีอันตินะผมยังไม่มีอันตินะระวัง โอเคมาเสียอันติ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ฮะ <laughs> ผมไม่ได้ <laughs> ทำไมผมไม่ได้อะ
เป็นวันสงกรานต์ Your team has destroyed a
รอเลี้ยวรอเลี้ยวเอาไปหมดเลย
Shreds.
ขอเกิดสักตาบ้างพี่
Like a leaf on the wind.
โอ้โห
An enemy has
ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเกิดเมื่อกี้สองได้สองตัวนะ ไม่เคยจะได้เลยกับเขาเลย ขอได้บ้างอ่ะปล่อยให้ผมหน่อย ปล่อยให้ผมได้คิวบ้าง assist มาเจ็ดตัวแล้ว เนี่ยตัวเนี้ยขอหน่อยดิ โอ้โหมันหนีไปแล้วอ่ะ เอายังไงอ่ะ
Extinguish the self. Your team has destroyed a tower.
Hello. Hi.
ขอ เออ ขอ เย้ วู้ฮู้
I'm the last thing you'll see.
สวยมากสกัด คุยหนึ่งครับ <laughs> โคตรสวยแล้วมาล้ากันเฉย <laughs> มาเควสต่อไปสิบศูนย์ ใส่หน้าคน <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณห้าสิบดาวนะครับ จากคุณแฟนนะครับ นะฮะ ห้าศูนย์นะฮะ ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปสิบศูนย์ ต่อไปสิบศูนย์ผมขอค่าอีกสามตัว ผมจะเข้าไง มันจะตาย ผมจะตาย ผมจะตาย
The self.
ตายหนึ่ง เฮ้ยอย่าว่าขออีกขออีก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบขอร้อง ขอร้องอย่าเพิ่งจบอีกสองตัวขอคิวอีกสองตัว ทุกคน
โหยหาความรักความเมตตา
ผมขอคิวอีกสองตัว นะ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  นะขอคิวสองตัวนะเอาสามทางรับประกันก็ได้ อย่าเพิ่งจบนะ ถอยถอยถอย เนี่ยสามทางรับประกันชัยชนะแล้วเนี่ยถอยถอย ดึงเกมตลอด <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ ว้า ขออีกเย้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ จบเลย เย้จำได้แล้ว <laughs> เป็นวันแรกที่แบบให้ quest มาสอง quest แล้วทำให้สาม quest ใช่ไหมทำได้สอง quest เหนื่อยอยู่เหมือนกัน
Ninjas always find a way.
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแฟนสี่สิบห้าดาวนะครับสิบศูนย์ทำได้ไม่ยากฮะ โอ้ยยังยากอยู่มันต้องเล่นแบบระวังมากเลยมากๆขอบคุณนะครับขอบคุณครับ